สนับสนุนโดย Gigabyte เอ็ม เอส ไอ Gaming Notebook ASUS เอ็ม เอส ไอ Component และ Acer สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา itreborn ผมบาสครับ ก็เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Ryzen สาม หรือว่า R สาม ของทาง เอ เอ็ม ดี นะครับ จากข่าวที่หลุดมาก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเปค หรือว่าผลทดสอบ ก็ตามคาดนะครับ เป็นไปตามนั้นแหละนะ แต่วันนี้ครับ itreborn ของเราได้มาหนึ่งตัวนะครับ เราก็จะทำการทดสอบแนวเรานะครับ ก็ตัวที่ได้มาเนี่ยจะเป็นตัว R สาม นะครับ หนึ่งพันสองร้อย มาในกล่องทรงลูกเต๋าแบบนี้แน่นอนนะครับว่ามันจะต้องมี heatsink มาให้ด้วยนะ ก็เปิดเลยแล้วกันนะครับ ตัว heatsink นะครับ ตัวที่ให้มากับตัว R สาม เนี่ย จะเป็นตัว Red Cooler นะครับ Stealth นะ ก็ใน CPU Ryzen นะครับเขาจะมีพัดลมออกมาเนี่ยสามแบบนะครับ ตัว Stealth นะครับ ตัว Spy นะครับ แล้วก็ตัว Max ตัว Spy กับตัว Max เนี่ยจะมีไฟนะครับ แต่ Stealth ไม่มีจะเป็นอุโมงค์ธรรมดานะครับ แล้วก็ Heatsink ค่อนข้างบางนะครับ แล้วก็ในกล่องนอกจากตัว Heatsink แล้ว ก็ยังมีตัวนี้ครับ CPU นะ มันก็จะมาในกล่องกระดาษนะครับ กันกระแทกมาชั้นหนึ่งก่อนนะครับ มีคู่มือ แล้วก็ CPU จะถูกแพ็คมาในกล่องพลาสติกอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับ เป็น Ryzen สาม อ่ะ ด้วยความที่ตัว CPU นะครับ มันเป็นตัวเล็กสุด System ที่เราจะทำการทดสอบร่วมกันในวันนี้ก็จะเป็นตัว System เล็กๆนะครับ เมนบอร์ดก็จะเป็น เอ สามสองศูนย์ เอ็ม นะครับ Bazooka จากทาง เอ็ม เอส ไอ แล้วก็ตัวการ์ดจอจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าห้าศูนย์ ครับ ตัวนี้เป็น Aero ไอ ที เอ็กซ์ นะครับ ตัวประมาณขนาดนี้เองเล็กๆนะครับ สองตัวนี้ครับมีรีวิวแยกนะ นอกจากการทดสอบร่วมกับเมนบอร์ดกับการ์ดจอตัวนี้แล้วนะครับ ผมจะมีการทดสอบร่วมกับตัว CPU อีกนะครับ สามตัว ก็จะมี Ryzen ห้า นะ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย รวมถึง Ryzen เจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ด้วยนะครับ ใช้ System เดียวกันนะ แล้วก็ตอนท้ายเนี่ยจะมีการแถม test นะครับ ตัว R สาม กับการ์ดจอตัวใหญ่นะครับ อย่าง จี ที เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดสิบ Ti นะครับ มาลองดูกันครับว่ามันจะคอขวดมากน้อยแค่ไหน มันจะทำงานได้ไหม มันจะสามารถดันการ์ดจอตัวใหญ่ๆไหวหรือเปล่านะ ไปดูกันเลยครับ สำหรับการทดสอบนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือจะทำการทดสอบร่วมกับ CPU อีก สาม ตัวนะครับ ก็คือตัว Ryzen ห้า หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวนี้ครับ สี่ core แปด thread นะครับ Ryzen ห้า อีก หนึ่ง ตัวนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย หก core สิบสอง thread นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ Ryzen เจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อย อันนี้ แปด core สิบหก thread ทั้ง สาม ตัวนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกในสเปคของมันมากนะครับ ขอโฟกัสตัวนี้ดีกว่านะครับ Ryzen สาม นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้ครับ สี่ core สี่ thread นะครับ speed ของมันเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็มี Turbo Max นะครับ ได้ที่ สามจุดสี่ ก็ตัว Cache แอล สาม เนี่ยอยู่ที่ แปด เมกนะครับ เป็นแบบ สี่คูณสอง ตัวเมนบอร์ดนะครับ ทุกตัวใช้เหมือนกันก็คือตัวของ เอ็ม เอส ไอ นะ ตัวนี้ เอ สามสอง เอ็ม Bazooka นะครับ แรมติดตั้งไว้ สอง สล็อตนะครับ แถวละ แปด กิกนะ เป็น ดี ดี อาร์ สี่ จากทาง Corsair นะครับ ขอบคุณด้วย กราฟิกนะครับ เป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าห้าศูนย์ นี่ สเปคของตัวกราฟิกดูตามนี้ได้เลย แล้วก็ในส่วนของอุณหภูมิ CPU นะครับ ตอนนี้นี่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศาเท่านั้นเองนะครับ ไม่ร้อนไม่เย็นนะครับ กำลังดี อ่ะ เดี๋ยวทำการทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งตัว Ryzen สาม Ryzen ห้า แล้วก็ Ryzen เจ็ด นะครับ อาจจะเน้นหนักไปทางการเล่นเกมนะครับ สำหรับการทดสอบนะครับ ผมก็จะใช้ตัวโปรแกรม Cinebench อาร์ สิบห้า นะครับ CPU ตามนี้เลยนะครับ อ่ะ รัน เพื่อนะครับเป็นความสะดวกรวดเร็ว ผมก็ทดสอบตัว Ryzen เจ็ด นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย Ryzen ห้า นะครับ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ตัว หนึ่งพันสี่ร้อย ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เทียบกันนะครับ ผลคะแนนของตัว อาร์ สาม หนึ่งพันสองร้อย ออกมา อ่ะ มาแล้วครับ สำหรับคะแนนนะ สี่ร้อยสอง ซี บี นะครับ เมื่อเทียบกับตัวที่เป็นรุ่นพี่อย่างตัว Ryzen เจ็ด นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย ห่างกันเกือบประมาณสัก เก้าร้อย คะแนนนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะ แต่ไอห่างกัน เก้าร้อย คะแนน หรือว่าห่างกันเนี่ยตามเลขนี้นะฮะ เวลาเล่นเกมจริงนะครับ บนการ์ดจอตัวเดียวกันนะครับ สเปคเหมือนกันหมดทุกอย่าง จะแตกต่างกันหรือเปล่า นี่ ไปดูกันเลยครับ สำหรับการทดสอบการเล่นเกม ผมก็ใช้เกมเดิมนะครับ จี ที เอ ห้า เกมนี้ครับ ด้วยความที่มันเป็นแนว Open World นะครับ มันก็เหมาะกับการเอามาทดสอบ CPU นะครับ แล้วก็ผมจะใช้ฉากเดิมเนี่ยแหละ ทดสอบกับ CPU ทั้ง สี่ ตัว อ่ะ ดูค่า Setting กันนะครับ Resolution ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ตัว Refresh Rate หกสิบ เฮิร์ตซ์ เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ เปิด เอ็ม เอส เอ เอ ปิดนะครับ อย่างอื่นเนี่ยมันเป็นค่า default นะครับ ที่ตัวเกมคำนวณจากสเปคของเรานะครับ ก็จะใช้ค่า default ตัวนี้นะครับ ในการทดสอบ CPU ทั้ง สี่ ตัว เทียบกันดูเลยครับว่า frame rate มันประมาณไหน นะอ่ะเริ่มกันเลยครับ มุมซ้ายบน เราก็จะเห็นรายละเอียดนะครับในการกินสเปคของเราณตอนนี้ จี พี ยู เนี่ยก็กินอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีตกมา เก้าสิบเก้า บ้างนะ frame rate นะครับตอนนี้อยู่ประมาณสัก สี่สิบ กว่าเฟรม ส่วนการกิน CPU เนี่ยก็ตั้งแต่ สามสิบ จนถึง ห้าสิบ นะครับด้วยความที่มันเป็น สี่ core สี่ thread นะครับมันก็จะมีการกินสูงบ้างนะครับอ่าบางช่วงเนี่ยขึ้นไป แปดสิบ กว่านะบางช่วงก็ลดลงมาเหลือ ห้าสิบ กว่า มันก็จะสวิงอยู่เงี้ยนะฮะนั่งอ่านก็อ่านไม่ทันนะครับมันก็สลับไปสลับมา frame rate ตอนนี้ครับเหลือประมาณสัก สี่สิบ ต้นๆนะครับมีหล่นไปประมาณสัก สามสิบ ปลายๆก็มีนะแต่ภาพก็ยังถือว่าลื่นอยู่นะครับการเล่นเกมเนี่ยเกิน สามสิบ ก็ถือว่าเล่นได้ระดับหนึ่งนะครับความคมชัดนะอันนี้ก็มันเป็นที่จอด้วยเนาะจอมันเป็น สี่ เค ถึงแม้เราจะปรับเป็น Full เอช ดี แต่เวลาเรามองผ่านกล้องหรือว่าผมถ่ายผ่านกล้องเนี่ยมันก็จะเห็นภาพที่มันค่อนข้างละเอียดนะครับ frame rate ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักช่วง สี่สิบ กว่าๆนะครับตันด้วยการ์ดจอนะครับแล้วก็ CPU ก็มีกินไป แปดสิบ กว่าบ้างนะครับก็ถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงอ่ะเดี๋ยวไปดูที่ อาร์ ห้า หนึ่งสี่ศูนย์ กันบ้างนะครับค่า setting อย่างที่บอกนะว่าผมปรับเหมือนกันก็จะเลื่อนให้ดูเร็วๆหน่อยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาก็ใครติดใจตรงไหนก็สามารถเลื่อนกลับมาดูได้นะครับอ่ะไปเลยมุมซ้ายบนตอนนี้ครับ CPU กลายเป็น สี่ core แปด thread แล้วนะครับก็คือตัว อาร์ ห้า หนึ่งสี่ศูนย์ เนี่ยก็ สี่ core แปด thread อย่างที่บอกไปนะครับกิน จี พี ยู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ CPU นะครับกินลดลงมามีช่วงต่ำๆก็มีสัก ยี่สิบ กว่าๆบ้างนะครับช่วงสูงๆก็ หกสิบ ก็แกว่งกันไปแบบนี้นะครับส่วน frame rate ยังอยู่ในช่วง สี่สิบ กว่าๆเหมือนกันนะก็ด้วย System นะครับด้วยค่า preset ที่คล้ายๆกันก็น่าจะได้ frame rate ไล่ๆกันอ่าก็ตอนนี้ครับ CPU ก็มีการกินมาสัก สี่สิบ จนถึง หกสิบ นะครับแกว่งอยู่ราวๆนี้ส่วน จี พี ยู เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะครับภาพก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับความลื่นความ smooth ก็อยู่ในระดับประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เฟรมนะฮะอาจจะไม่ได้ลื่นมากแต่เล่นได้ไม่มีกระตุกนี่ สี่ core แปด thread นะอ้าวอ้าวอ้าวลื่นลื่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอือหือตอนนี้ครับกินอ๋อมีช่วงกิน CPU ไปถึง เจ็ดสิบ บ้างก็มีนะครับเดี๋ยวไปลองกับตัว CPU อาร์ ห้า หนึ่งหกศูนย์ บ้างนะครับค่า setting อย่างที่บอกไปครับผมเซตเหมือนกันหมดนะครับก็ย้อนดูได้นะครับส่วนแถบซ้ายนะครับด้านบนเนี่ยเราจะเห็นตัว CPU ที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับตอนนี้เป็น หก core สิบสอง thread แล้ว นะครับ ตัว จี พี ยู ยังกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ แต่ CPU นะครับมีช่วงลงไปประมาณหลักสิบก็มีนะครับ สิบ กว่าๆนะสูงสุดเนี่ยอยู่ไม่เกิน ห้าสิบ นะครับอ่ามีตกไป เก้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง นะครับด้วยความที่พอ core กับ thread มันเยอะขึ้นนะครับมันก็มาช่วยกันแบ่งเบาภาระในการทำงานนะครับแต่ตัว จี พี ยู ก็ยังกินเยอะอยู่เหมือนเดิม ไป frame rate ครับก็ยังอยู่ในช่วง สี่สิบ เฟรม เพราะนั้น ไม่ว่าคุณจะใช้ CPU ตัวไหนนะครับนี่ผมเทียบมาสามตัวแล้วนะ มันก็ยังอยู่ในช่วงประมาณสัก สี่สิบ เฟรมนะครับกับความละเอียด Full เอช ดี แล้วก็ค่า preset ตามนี้ นะ การกิน CPU ครับก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับมีช่วงตกไปสักประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงว่าตัว CPU เนี่ยทำงาน เบาลง นะครับแต่ จี พี ยู ก็อย่างที่เห็นนะมันก็ยังตันอยู่ แนะนำครับ ใช้การ์ดจอตัวใหญ่กว่านี้คุณอาจจะเล่นมันถ้าคุณใช้ตัว อาร์ ห้า หนึ่งพันหกร้อย นะครับอ่ะไป แท็กอีกแท็กอีก ก็ frame rate ก็ยังอยู่ประมาณสัก สี่สิบ กว่าๆอ่ะทีนี้ครับตัวสุดท้าย อาร์ เจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่า setting ครับ ก็ดูกันไปเร็วๆเหมือนเดิมนะครับ ส่วน จี พี ยู นะครับตอนเนี้ยมันยังไม่ได้ทำอะไรมากนะครับแต่มันก็กินไปประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ CPU อย่างที่เห็นครับ แปด core สิบหก thread <laughs> บางช่วงเนี่ยกินมาต่ำๆเลยนะครับก็หลักสิบ แต่สูงสุดก็ไม่ไม่เกินห้าสิบนะ เออ เดี๋ยวดูครับพอเริ่มเล่นเกมแล้วจะเป็นยังไง นี่ครับมีกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ บ้างนะครับก็ค่ามันก็จะแกว่งๆไปนะครับอาจจะไล่ดูแบบดูไม่ไม่ทันนะนะ เออต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะเริ่มเล่นแล้วครับ frame rate ก็อยู่ช่วงประมาณสี่สิบกว่าเหมือนกัน ก็ถือว่าค่อนข้างทำ ออกมาได้ใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับ โดยค่า preset ตามนี้จริงๆถ้าปรับได้ความละเอียดสูงสุดกว่านี้นะครับมันอาจจะเห็นอะไรที่มันแตกต่างกันบ้าง นะแต่ด้วยอย่างที่บอกนะครับการ์ดจอมันสุดแค่นี้ปรับ สอง เค ก็ไม่ได้ สี่ เค ก็ไม่ได้ ความละเอียดเยอะกว่านี้ก็ติดที่แรมนะครับมันมีแค่สองกิก เราก็ เล่นกันไปตามนี้แต่ถือว่าน่าเกลียดไหมก็ไม่น่าเกลียดนะประมาณสี่สิบกว่าเฟรมก็เล่นได้ นะครับใครที่จะซื้อ CPU ตัวนี้อยู่แล้วก็อยากจะเอาไปเล่นกับ มีเงินซื้อการ์ดจอตัวเล็กๆกันเนาะ ภาพอาจจะได้ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวไปทดสอบกับการ์ดจอตัวใหญ่บ้าง อย่างที่บอกนะครับว่าผมจะทำการทดสอบร่วมกับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดสิบ Ti ด้วยนะครับก็ CPU ยังเป็นตัว Ryzen สาม นะครับ หนึ่งพันสองร้อย เหมือนเดิม แล้วก็ตัว จี พี ยู สเปครายละเอียดตามนี้เลยนะครับ ก็ pause แล้วก็อ่านดูได้นะอ่ะเดี๋ยวทีนี้ครับ ผมก็จะขอเริ่มนะครับที่ตัวความละเอียดระดับ Full เอช ดี จริงๆ ค่า preset ของมันมาเนี่ยมันสูงกว่านี้ แต่ผมก็ปรับให้มันใกล้เคียงกับ สี่ ครั้งที่แล้วนะครับ ที่ทำการทดสอบจะได้ลองเทียบดูว่า พอใช้ CPU ที่เป็น Ryzen สาม นะครับ แล้วก็การ์ดจอที่ตัวแรงๆ กับความละเอียดระดับ Full เอช ดี ค่า preset ประมาณนี้ frame rate ได้เท่าไหร่นะมุมซ้ายบนนะครับ ตอนนี้ จี พี ยู เนี่ยกินมาประมาณเหลือแค่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ แต่ CPU เนี่ยดันไปประมาณสักเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะนะครับ เมื่อกี้เห็นมีแตะช่วงร้อยบ้างนะครับ ก็ แปดสิบ เก้าสิบ frame rate ครับ ได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าเฟรมอ่ะลองดูครับ ตอนนี้กิน CPU นะครับประมาณสัก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ การ์ดจอเนี่ยกินไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ frame rate ได้อยู่ประมาณสัก แปดสิบแปด นี่มี เก้าสิบ มี หนึ่งร้อย บ้างนะครับ ก็สวิงอยู่นะครับ ฉากแต่ละฉากเนี่ย object มันไม่เหมือนกันนะครับ บางทีวิ่งผ่านที่เดิมนะครับ ผมหันกล้องหรือว่ารถมันเหวี่ยง frame rate ก็อาจจะมีการปรับนะครับ สูงต่ำนิดหน่อย เอาเอาล้ม เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรให้ดูในในอับดุลเอ้ย ลุกขึ้นมานะ <laughs> อ่ะก็ frame rate นะครับอ่ามีมีกระตุกให้เห็นนะครับ กระตุกนี้อาจจะเกิดจาก bug นะครับ ค่า setting ที่มันอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับ แต่เฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณนี้ครับ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรม กิน CPU นี่มีช่วงร้อยนะครับ ส่วน จี พี ยู ก็มีลงไป ยี่สิบ บ้างนะครับ อาจจะยังไม่สะใจนะครับ เดี๋ยวลองอีกหนึ่งความละเอียดนะครับ เป็นความละเอียดระดับ Ultra เอช ดี หรือว่า สี่ เค นะครับ จริงๆ อันเนี้ยมันเป็นค่า default เดิมที่เครื่องมันคำนวณมาจากสเปคของเรานะครับ การ์ดจอเห็นไหมครับ มีแรมทั้งหมด สิบเอ็ด กิกนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ เหลือๆเลยเนี่ยกินไปแค่ สาม กิกเอง แล้วก็พอเป็นความละเอียดระดับ Ultra เอช ดี นะครับ เดี๋ยวดูกัน นี่ ตัวมุมซ้ายบนนะครับ อาจจะดูเล็กลงไปนิดนึงนะครับ จริงๆ ผมต้องออกไปปรับให้มันขนาดมันใหญ่กว่านี้หน่อยนึงนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ยังพอมองเห็นอยู่ ตอนนี้ครับ กิน จี พี ยู ประมาณเกือบเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ เก้าสิบ กว่า มี เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด บ้างนะครับ ส่วน CPU เนี่ยก็กินอยู่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ frame rate ได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เฟรมต่อวินาที อันนี้เอาตรงๆนะ ผมว่ามันไม่ใช่คอขวด นะมันพอดีเลยนะพอฟัดพอเหวี่ยงกันเลยนะครับการกิน CPU กับ การกิน จี พี ยู ไล่ๆกันอย่างเงี้ย ผมถือว่าถ้าซื้อชุดนี้มา ค่อนข้างคุ้มนะครับคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องไปซื้อ CPU ตัวใหญ่ นะครับเล่น Open World จี ที เอ ห้า ไม่มีกระตุกนะครับลื่นๆเลย frame rate ก็ประมาณ เก้าสิบ กว่าเฟรม นะกิน จี พี ยู เกือบเกือบร้อยกิน CPU เกือบเกือบร้อย อาจจะไม่จำเป็นต้องไปลงทุนกับตัว CPU ตัวใหญ่มากนะครับเอาเงินมาลงกับการ์ดจอดีกว่าถ้าคุณหาซื้อมันได้นะ <laughs> ผมก็ไปขโมยเข้ามาตัวหนึ่งนะครับเอามาเป็น test bed นะครับ อ่ะสำหรับความละเอียดประมาณนี้นะครับ frame rate ก็ได้ประมาณสักเจ็ดสิบกว่าเฟรมต่อวินาที อ่ะการกิน จี พี ยู มีลดลงมาบ้างนะครับเหลือประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ CPU ก็ยังทำงานอยู่ประมาณสัก แปดสิบ ก็ถือว่าโอเค ก็เรียบร้อยครับสำหรับการรีวิวนะครับ Ryzen สาม หรือว่า R3 หนึ่งพันสองร้อย นะเทียบให้เห็นเลยนะครับกับตัวรุ่นพี่เขาไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับทำงานบนพื้นฐานของ System เหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ดการ์ดจอ นะแรมแล้วก็ Power Supply ก็อย่างที่เห็นนะครับเกมแนว Open World นะครับความละเอียดระดับ Full เอช ดี frame rate ที่ได้เนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่สิบห้า เฟรมเท่ากัน นะครับตัว CPU เนี่ยกินไปประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่การ์ดจอเนี่ยเต็มแล้วนะครับเพราะนั้น system ประมาณนี้อาจจะตันที่ตัวการ์ดจอ ใครที่กำลังจะประกอบคอมใหม่แล้วก็มองการ์ดจอตัวนี้อยู่นะครับคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ตัว CPU ที่สูงกว่านี้ก็ได้นะครับแค่ตัว R สาม ก็เพียงพอแล้วนะครับซื้อตัวใหญ่ไปกว่านี้ก็อาจจะไม่มีผล นะแต่การทำงานเนี่ยอาจจะเห็นผลบ้างพอสมควรนะครับเพราะว่าตัวโปรแกรม Cinebench อาร์ สิบห้า ที่เราทำการทดสอบเนี่ย คะแนนค่อนข้างห่าง นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอีกการทดสอบหนึ่งที่เราทำการทดสอบร่วมกันก็คือเอาตัว CPU R สาม นะไปทำงานร่วมกับการ์ดจอตัวใหญ่ อย่างที่เห็นนะครับปกติเนี่ยมันอาจจะเกิดคอขวดที่ค่อนข้าง เห็นชัดพอสมควรนะครับแต่ระดับ Ultra เอช ดี ที่เราลองนะครับ CPU เนี่ยมันกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่ตัวการ์ดจอเนี่ยก็กินประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับเพราะนั้นอาจจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับใครที่จะมีงบประมาณจำกัดอาจจะต้อง balance นิดนึงนะครับอาจจะใช้ CPU ตัวนี้ Ryzen สาม แล้วก็เอาเงินที่เหลือไปลงกับการ์ดจอตัวที่มันใหญ่กว่าตัวนี้นะครับอาจจะเป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ หรือไม่จะเป็นตัวพวก หนึ่งพันหกสิบ หรือ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ก็น่าจะ ลงทุนคุ้มค่า นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ เอ เอ็ม ดี นะครับที่ส่งตัว CPU มาให้เราทำการทดสอบนะครับ รวมถึงอุปกรณ์ที่ทำการทดสอบร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ดการ์ดจอจากทาง เอ็ม เอส ไอ นะครับ แรมแล้วก็ Power Supply จาก Corsair นะแล้วก็การ์ดจออีกหนึ่งตัวก็คือจากทาง Zotac นะครับเดี๋ยวอีกหน่อยคงได้เห็นตัวรีวิวการ์ดจอ Zotac กับเราเยอะนิดนึงนะครับ ก็อ่าเดี๋ยวพวกถามอีกราคาก็ประมาณสัก สองถึงสามพัน นะครับไม่น่าจะเกินนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการทำการบ้านมาค่อนข้างดีสำหรับ เอ เอ็ม ดี ในการออก CPU ตัวเล็ก แต่ประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคานะครับวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ครั้งหน้าจะมีอะไรมาให้ติดตามชมกัน ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็เราจะได้เห็นกันบ่อยๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ